สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Pupe Signature จะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนไม่เชื่อนะคะและหลายๆคนก็เชื่ออย่างตั้งอกตั้งใจมากเลยนะคะ ก็คือไสยศาสตร์มีจริงไหมนะคะเดี๋ยวปูเป้จะมาพูดให้ฟังนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นคลิปแรกนะคะฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบอช่องแนวที่ปูเป้ได้ทำนะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ปูเป้ได้ มีคนติดตามนะคะพันกว่าคนแล้วนะคะอย่างไรก็ขอบคุณมากนะคะและอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะเพราะว่าปูเป้นั้นน่ะมีอัปเดตเรื่องดีๆเรื่องราวต่างๆมากมายที่ปูเป้นะคะได้ประสบพบเจอมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ และค่ะสำหรับไสยศาสตร์ในเมืองไทยนั้นนะคะหลายคนคิดว่าไสยศาสตร์นั้นน่ะมาจากประเทศไทยเมืองไทยแต่เชื่อไหมคะว่าประเทศไทยนั้นน่ะ เรื่องไสยศาสตร์นั้นนะเป็นรอง คนอื่นมากเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยอ่ะเรามีการรบพุ่งกันนะคะในสนามรบสงครามเราก็จะมีแค่ การสักยันต์เอาไว้เพื่อป้องกันตัวนะคะเท่านั้นเองนะคะ แน่อย่าเพิ่งเถียงปูเป้นะเพราะว่าหลักของพุทธศาสนาแล้วอ่ะพระพุทธเจ้ามาทรงไม่ได้ บัญญัติเอาไว้ในพระคัมภีร์นะคะว่าในศาสนาน่ะศาสนาพุทธน่ะจะให้เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะเพราะฉะนั้นแล้วของของไทยนี่คือ นิดเดียวเองค่ะเรื่องไสยศาสตร์นะคะแต่ถ้ามาย้อนกลับไปดูของพวกเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็คือพวกขอมพวกเขมรพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นควายธนูนะคะเสกหนังควายเสกตะปูอะไรอย่างนี้นะคะน้ำมันพงน้ำมันพายนี่คือมาจากขอมแล้วก็มาจากเขมรนะคะเพื่อนๆต้องแยกออกให้ได้นะสำหรับประเทศไทยนั้นมีเกจิอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนเกี่ยวกับวิชาไสยศาสตร์ ของขอมและเขมรจนมีการแบบปลุกเสกและก็การทำไสยศาสตร์ มาบ้างนะคะแต่ก็ไม่มากนะคะเพราะการเรียนไสยศาสตร์นั้นเรียนยากนะคะเพื่อนๆและไสยศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก ของประเทศจีน ประเทศจีนนั้นมีไสยศาสตร์ไหมก็มองออกไปนั่นคือยังยาวไกลและห่างจากประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ให้มองกลับมาคือประเทศจีนนั้นก็คือประเทศไทยของเรามีเชื้อสายจีนก็อย่างเช่นพวกกะเหรี่ยง พวกชนเผ่าปากะยอนะคะอันนี้เขาก็นับถือผีแล้วก็เรียนพวกไสยศาสตร์ มนต์ดำมาเหมือนกันนะคะอย่างเช่นพวกกะเหรี่ยงอ่ะอันนี้เคยประสบมาจากพี่สาวเล่าให้ฟังว่าเขาว่าโดนของกะเหรี่ยงทำใส่นะคะซึ่งก็แก้ยากพอๆกับพวกของพวกเขมรเลย พี่สาวของปูเป้เกือบตายแต่ได้อาจารย์อาจารย์ดีจากวัดแถวแถวลาดกระบังนะคะเป็นคนทำให้ก็คือถ้าเขาแก้คืนนี้ถ้าอาการดีขึ้นก็คือรอดแต่ถ้าหากว่า สายสิญจน์ไหม้หรือว่ารู้สึกร้อนกระวนกระวายก็คือจะต้องตายภายในวันรุ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และคนที่ใช้ของของกะเหรี่ยงเนี้ย ที่แบบเข้มขลังเลยอ่ะของเขาอ่ะก็จะเน้นหนักในเรื่องของธรณีสูบนะคะ เคยเจอแบบว่าคนในหนังเลยนะคะธรณีสูบมีจริงนะเป็นไสยศาสตร์ของกะเหรี่ยงนั่นเองนะคะและอย่างไรแล้วปูเป้จะมาเจาะลึกให้เพื่อนๆฟังในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะส่วนไสยศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คืออิสลามเพื่อนๆจะคิดว่าอิสลามไม่มีไม่มีไสยศาสตร์ไม่ใช่ค่ะอิสลามก็เล่นไสยศาสตร์เล่นของเหมือนกับ ขอมเขมรพวกกะเหรี่ยงแบบนี้นะคะเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ละค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์ที่มันมีอยู่จริงนะคะที่ใครยังไม่เคยเห็นก็จะบอกว่าไม่มีอยู่จริงหรอกเพ้อเจ้อเป็นเรื่องเหลวไหลถ้าหากใครได้เข้าไปดูแล้วจะไม่เชื่อลูกตาตัวเองเลยนะคะ ว่ามันมีอยู่จริงจนต้องอ้าปากค้างอย่างปูเป้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ลาไปก่อนนะคะถ้าหากว่าใครชื่นชอบก็กดกระดิ่งเอาไว้เลยแล้วปูเป้จะมาอัปเดตคลิปเรื่องไสยศาสตร์ให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะมีเยอะเลยขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย